สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ วิดีโอนี้อยู่กันที่เฉลิมพงษ์ฟาร์มครับ มา ดูตาแก ห่อน้อยหน่าอีกแล้วครับ เป็นน้อยหน่าเพชรปากช่องครับผมนี่โอ้ย ดกมากเลยครับ อันนี้คือต้องเด็ดทิ้งบ้างนะครับไม่งั้นไม่ได้ครับลูกจะไม่สมบูรณ์ นี่ครับ เนี่ยผลกำลัง เท่าประมาณไข่ไก่ประมาณเบอร์ศูนย์เนี่ยครับก็ รีบห่อได้เลยครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเสียหายก่อน ต้นหนึ่งก็ ไม่ใช่น้อยๆนะครับยี่สิบสามสิบลูกครับผม กว่าจะห่อเสร็จแต่ละต้นก็ ใช้ระยะเวลาเหมือนกันครับ ที่สวนนี้ อย่างที่เคยบอกไปหลายๆคลิปครับผม ก็ประมาณ ประมาณ สองสามร้อยต้นเลยครับ ใช้เวลาห่อกันทีก็ร่วมเดือนเลยครับ ถุงที่ใช้ห่อเนี่ยครับ ก็ เป็นถุงสำหรับห่อผลไม้ครับเขาจะเป็นสีขุ่นๆหน่อยครับ นี่ ใช้ทั้งห่อฝรั่งห่ออะไรก็อันเดียวกันเนี่ยครับห่อฝรั่งห่อน้อยหน่า ตาแกเพิ่งเริ่มห่อได้ไม่กี่ต้นเองครับสิบกว่าต้น ก็ทั้งแปลงก็นู่นแหละครับอย่างที่บอกร่วมเดือนนู่นแหละครับ ห่ออยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นู่นแหละครับ หลักๆเป็นที่สวนเป็นเพชรปากช่องครับผมน้อยหน่าเพชรปากช่อง ก็ หลาย วิดีโอก็บอกไปแล้วครับมีพันธุ์อื่นๆร่วมด้วยแต่ว่าปลูกไม่เยอะครับ หลักๆเป็นเพชรปากช่อง พาเดินดูในสวนครับ ตอนนี้ก็คือจะ เข้าสู่หน้าฝนแล้วครับมันก็เลยเขียวงามอย่างเงี้ยแหละครับ อันนี้ พาเดินลัดดูแต่ละ แต่ละ สายพันธุ์ก่อน น้อยหน่าคลั่งก็มีครับน้อยหน่าคลั่งสีม่วงนี่ อันนี้มันยังไม่แก่นะครับมันก็เลยสียังไม่ชัดเจนเดี๋ยวถ้าเขาแก่กว่านี้แล้วก็สีเขาจะม่วงชัดเจนเลยครับ น้อยหน่าคลั่ง หนังครับ คลั่งหนังลูกใหญ่ครับ ใหญ่ เท่ากำปั้นผู้ชายครับ ถ้าเป็นฝ้ายมันไม่ค่อย work ครับ FarmerBoy ไม่ค่อยชอบแล้วแต่คนนะครับแล้วแต่คนชอบ นี่ครับอันนี้ยัง ไม่แก่ครับเพิ่งเล็กๆอยู่ นี่น้อยหน่าคลั่ง อันนี้เป็น น้อยโหน่งครับของบ้านเรานี่แหละ ปลูกไว้ ทำต้นตอครับ หลายต้นของเราเสริมใช้ น้อยโหน่งนะครับเป็นต้นตอ ที่ใช้เพราะอะไรอะครับนี่นี่เห็นไหมครับโคนเขาเบิ่มเลยปลูกพร้อมๆกันหรือช้ากว่าด้วยซ้ำ เขาโตเร็วครับ หาอาหารเก่ง ส่วนนี่ของน้อยหน่าเรานี่แหละครับใช้ต้นตอพวกนี้แหละ มันก็เลยต้นสมบูรณ์ครับผม ต้นสมบูรณ์หาอาหารเก่ง ของเราเพิ่งจะ สามสี่ ปีนะครับเนี่ยดูโคนเขาครับ โคนเขาเบิ่มเลย ใหญ่เท่าขาคนแล้วครับผม ตัดแต่งทุกปีครับตัดแต่ง ทำสาวเพื่อให้ติดลูกนี่แหละครับ น้อยหน่าอื่นไม่พาไปดูนะครับ เดี๋ยว หลักๆนี่พาแวะดู ไอ้ น้อยหน่าเพชรปากช่องกับน้อยหน่าทั่วไปก็ดูง่ายๆครับเห็นไหมครับใบเขา ใบเขาเบิ่มเลย อ่าจะอาพาเทียบ size basic ของเพชรปากช่องนะครับ เอาง่ายๆก็คือฝ่ามือผู้ชายอะครับ นี่ ฝ่ามือผู้ชายพอดีเลย ใหญ่กว่าด้วยครับบางต้นที่สมบูรณ์ ส่วน น้อยหน่า หนังทั่วไปเนี่ยครับ เล็กนิดเดียวครับนี่ เท่ากับหนึ่งในสามของ เพชรปากช่องเลยครับเพราะเพชรปากช่องเขาลูกใหญ่จริงครับผม นี่ ตัดออกแล้วก็จะประมาณนี้ ตาแกก็น่าจะใช้เวลาพักใหญ่ครับเพราะยี่สิบสามสิบลูกเลยห่ออยู่อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยว พาไปดู ต้นอื่นอีกครับ ฮะ โอ้พามาดูนี่ครับ ลำไยคิตตัน ต้นนี้น่าจะสามปี สามปีเป็นลูกแล้วครับนู่นลำไยคิตตัน อยู่สูงครับต้นเขาใหญ่ โตไวมากครับ เดี๋ยวต้องมีได้ชิมกันละครับ ดูใบเขาครับเบิ่มเลยต้นสมบูรณ์มากครับ กลัวแต่ลมนี่แหละ จะพาเอา หักก่อน นู่น ซูมให้ดูครับ อ่าซูมไม่ได้ ลูกเขาอยู่ยอดๆนู่นอ้าวนกก็มาเกาะอยู่นู่น ดกครับ เพิ่งออกลูกปีแรกครับ ส่วนบิลิบ้านี่น้อยหน่าบิลิบ้าก็มีลูกอยู่ตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับ นู่นลูกเขา ลูกเขาใหญ่มากๆครับ ตรงนั้นครับเห็นไหม เห็นไหมครับ ลูกเขาเท่ากับ สองกำปั้นรวมกันละครับ มือโอบใหญ่มากๆครับ แทบจะเท่ากับขนุนเท่ากับ ทุเรียนไซส์เล็กเลยครับ เดี๋ยว ส่วนข้างบนนี้ ยังไม่ได้ห่อครับ ตัดแต่งพร้อมกันนี่แหละ เดี๋ยวจะ ห่อ ต่อจากนี้ครับ เพราะว่าตาแกห่อไม่ทัน เห็นไหมครับ ยังไม่ได้ห่ออีกหลายลูกเลยนะครับ ลูกถ้าลูกไม่ค่อยสวยเราก็ ห่อไม่ไหวก็ <laughs> ละไว้ก่อนครับ มันเยอะจริงครับ ห่อไม่ทัน นี่มีแต่ต้นงามๆเลยครับ ครับผมวิดีโอพามา ดูการห่อน้อยหน่าก็คงต้อง ต้องลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับ <laughs> กลับบ้านไปหากินข้าวก่อน ก็มีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ ก็ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งครับ สวัสดีครับผม